ใบความรู้ที่ 3 เรื่องการเปรียบเทียบ นะครับการเปรียบเทียบคือนะครับการพิจารณานะครับของตั้งแต่2สิ่งหรือ2องค์ประกอบขึ้นไปนะครับเพื่อให้เห็นถึงลักษณะที่แตกต่างกันนะครับเป็นรูปร่างเป็นสี นะครับโดยการสังเกตนะครับมันมีใบเปรียบเทียบอยู่2เรื่องเห็นไหมนักเรียนเห็นยังนะครับเรามาดูพร้อมกันเลยนะครับ ภาพใด นะครับมีบางส่วนเป็นวงกลมลักษณะวงกลมนักเรียนรู้เนาะว่ามีอะไรบ้างเห็นไหมนะครับดูรูปที่1รูปที่2รูปที่3รูปที่4นะเป็นองค์ประกอบของคอมพิวเตอร์ นักเรียนบางคนก็จะรู้จักแล้วบางคนก็จะยังไม่รู้จัก นะครับดูเลย คนไหน เจอคำตอบแล้ว ยกมือ โอเคนะครับคำตอบคือภาพที่3นะเป็นลักษณะเป็นวงกลมที่สุดในบรรดา4ภาพนี้ เห็นไหมครับ1คีย์บอร์ดใช่ไหมสี่เหลี่ยมผืน ครูชัยสอนแล้วนะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ2เมาส์เป็นลักษณะคล้ายวงรีนะครับส่วนตัวที่3นักเรียนบางคนจะยังไม่รู้จักเลยไอคอนหรือสัญลักษณ์นี้นะครับแทนค่าด้วย World Wide Web เดี๋ยวครูชัยจะซ้ำนะในเรื่องท้ายๆนะครับ World Wide Web คืออะไรหรือนักเรียนต้องไปเรียนต่อในระดับชั้นที่สูงขึ้นนะครับตัวนี้สัญลักษณ์จะแทน World Wide Web ก็คือรูปโลกนะครับตัวที่3ตัวที่3แล้วนะตัวที่4โอ้โหอันนี้ทุกคนรู้จักแล้วมันคือมือถือนะครับหรือแท็บเล็ตของเราเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะครับอันนี้ เขาถามแล้วว่าภาพใดนะครับมีบางส่วนเป็นวงกลมมันก็คือภาพที่3นะครับ เก่งมากเห็นไหมยากไหมครับยากไหมไม่ยากเลยนะครับต่อไปเป็นการเปรียบเทียบเรื่องที่2ก็คือ นะครับภาพใดมีบางส่วนเป็นสี่เหลี่ยมนะเป็นสี่เหลี่ยมเห็นไหมนะครับตัวที่1ภาพที่1ภาพที่2ดูเลยนะภาพที่3ดูเลยนะภาพที่4เห็นไหมครับมีอะไรที่เป็นสี่เหลี่ยม มันคือ ภาพไหนเอ่ยภาพที่2นะครับลักษณะของภาพ4ภาพเนี้ย ภาพที่2เป็นสี่เหลี่ยมมากที่สุดนะครับคนไหนตอบถูกทั้งสองภาพเลยยกมือ โอ้เก่งมากเลยนะครับยากไหมครับยากไหม ไม่ยากเลยนะครับอันนี้คือใบความรู้ที่3เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ งั้นเราไปต่อใบความรู้ที่4กันเลยนะครับเปิดหน้าต่อไปเลยนะครับ